มีงานรถแห่ที่วัดพระสุนจวงอ่ะแกจะไปกับฉันไหม ไป อุ๊ย
ไม่ใช่ค่ะ สกอย
ไม่งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
สกอย
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นรถเหรอ โอ้ไอเรา โอ้รถ โอ้โห2 3ไปด้วยอันนี้ได้ตีโค้งด้วย
มันโดนตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บอะไรวะ
โอ้ยสวยแล้ว
โอ้
สวยยังฉันสวยอย่างแก สวยแล้ว สวยน่ารัก
โอ้โหนี่ ทำอะไรวะเนี่ย ผมจะมีอารมณ์มาแต่งหน้ากันเลยเนี่ย ผมจะออกงานใหญ่เลย ไม่ออกงานเลยนะ
เราไปเต้นกันดีกว่า
เป็นไร
เต้นด้วย
ลิ้นไก่มันสั้น
มาแล้ว
โอเค
แก๊งรถแห่
อยู่กับ
มอเตอร์ไซค์ ทิ้งเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ย จอดไว้ก่อน
แอบอยู่
มัน
เพลงค่ะ
อ่ะเพลง ครับผม
ฮัลโหลเอพี่ค่ะ
เราคิดว่าร้องอะไร ร้องเพลงใช่ไหม โอ้โห
ผมเมื่อกี้ก็เพลงครับ
เอ้า เฮ้ยมันสวยกับฉันได้ไง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเรื่องเดียวกันไม่ใช่หรอ
ผมก็ว่ามันมาด้วยกันนะ จำกันไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห เจอกันทุกงานนะฮะสำหรับแก๊งนี้ งานบุญงานบวชไปหมด เอาละ เต้นกันไปเต้นกันมาเอาละ ใครมาวะ
โอ้ยสาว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว แกห่างเสาไฟสักนิดนึงเดี๋ยวไฟจะดูดเอา
เป็นลมเลย
มันทำ อีนี่มันถามฉัน จะไปยอมนะ ไม่ได้เหยียบอ่ะเหยียบนะ
จำกันไม่ได้แค่เหยียบตีนกันนะ
เชี่ย
ตบกันไหมล่ะ
โอ้โห วัดตะตุงตวง กลายเป็นวัดเละตุ้มเป๊ะแล้วหมานะ
การทะเลาะวิวาทสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น
จบแล้วเหรอ การทะเลาะวิวาท ทำให้สร้างเกินความเดือดร้อนให้กับคนอื่น จบแล้ว โอเคครับอ่ะตบมือ โอ้โห ฝั่งโน้นมา แต่งหน้าตั้งแต่เย็นนะ